สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคน มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวรันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้รันพาพี่พาน้องมาเบิ่งรันปลูกผักพี่น้อง รันหายหน้าหายตาไปนานนาน รันบ่สบายเด้อพี่น้อง แล้วก็ช่วงนี้รันไปทางใดบ่ได้ รันติดงานเนาะพี่น้อง เฮ็ดเฮือนซอยกันนั่นแหละพี่น้อง เฮือนก็กำลังได้ตั้งเสาเนาะ เดี๋ยวรันให้ไปเบิ่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้รันก็ติดงานพี่น้อง แล้วก็สาเหตุที่ว่ารันบ่ได้ไปทางใด แบบว่าคลิปก็บ่ค่อยได้เอาลงเลยพี่น้อง มันเป็นว่าเพราะอินเทอร์เน็ตมันเบิดเร็วพี่น้อง ถ้ารันเบิ่งสองสามคลิปก็เบิดแล้วอินเทอร์เน็ตรันพี่น้อง เดี๋ยวรันสิพาเบิ่งที่รันปลูกผักเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกันเด้อ ถ้ารันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ นี่จ้ะพี่น้อง รันปลูกผักบัว ต้นหอมเด้อพี่น้อง แต่ผักนี้เขาเอิ้นว่าผักบัว ปลูกเมื่อวานนี้ได้ด้านหนึ่ง แล้วก็ปลูกหว่านต้นหอมป่นนำพี่น้อง หลายอย่าง รันสิปลูกมาใหม่อีก คือเบิ่งมือรัน <laughs> ทำงานแล้วก็ทำงานเหี่ยว ทางนี้หนาวหนาว ปลูกทางนั้นบ่ฮู้เด้อ อันนี้คือเขาเอิ้นผักนี้ว่าผักขาวทอง อันนี้คือผักแพวเนาะพี่น้อง แล้วก็มีหอมป่น มีหอมเปรย์นำพี่น้อง หลายอย่าง รันก็ปลูกข้าวโพด แต่กำลังบ่ทันขึ้นเนาะ กำลังปลูกเมื่อวานนี่พี่น้อง เดี๋ยวรันสิอัปเดตให้เบิ่งบ้านเด้อพี่น้อง ว่าได้ไปถึงใดแล้ว ถ้ารันเฮ็ดเฮือนแล้ว รันสิอัปเดตให้พี่ให้น้องฮู้ว่าราคาเฮือนนี่มีเท่าใดเนาะ รันบ่ได้เอาเสาสำเร็จรูปเด้อพี่น้อง รันเอาเสาเทเนาะ หลายคนเขาแนะนำว่าแบบนี้มันสิแข็งแรง รันก็เฮ็ดตามเขานั่นแหละพี่น้อง นี่คือช่างเด้อพี่ <laughs> ช่างประจำบ้าน อ้าว สวัสดีคุณผู้ชม <laughs> หายหน้าหายตาไปนานเด้อพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่านี่แหละ ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างเลยพี่น้องเอ้ย เฮาบ่มีเงินเนาะ เงินก็บ่หลาย ก็ต้องเฮ็ดไปนำ รันก็จ้างลูกน้องมาสองคน ก็จ้างเขาวันละ 150 บาทนี่เนาะ แม่นบ่ ประมาณนั้นบ่
ประมาณ 200 เลย
ประมาณ 200 เลยพี่น้อง สองคน วันละ 400 พี่น้องเอ้ย สองคน <laughs> รันก็อีหลากอีเหลือเลยแหละ ถ้าเฮ็ดแบบที่อันใดที่แบบมันอันนั้นแล้ว รันก็เฮ็ดเองเนาะ แต่ว่าตอนนี้รันบ่โซ ลาวก็เฮ็ดบ่ได้ บ่เป็นเนาะ รันก็เลยจ้างเขานำ เฮ็ดเองนำ บ้านก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเสามันถี่ ไผก็ว่าบ้านใหญ่ มันบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันบ่ได้ใหญ่ สิมีต้นม่วง ต้นตะไคร้ คือพ่อของบ่าวโซลาวปลูกไว้เบิดพี่น้อง คืออันนี้คือที่ดินที่รันมาเมืองไทยนี่แหละพี่น้อง ไปเมืองไทยนี่แหละ ทำงาน เก็บเงินก็ซื้อที่ดินมาเฮ็ดบ้านพี่น้อง ก็ได้ส่ำนี้เลยเนาะ ก็บ่ได้ได้หลวงหลายอีหยังดอกพี่น้อง ถ้ารันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ รันก็บ่ฮู้โตเด้อพี่น้อง แนะนำกันได้เนาะ อย่าลืม ถ้ารันเฮ็ดบ้านแล้วหลังหนึ่งนี่ ถ้ารันยังงบยังเหลือก็เดี๋ยวรันจะ มาบอกว่าบ้านหลังนี้มันสิมีเท่าใดเนาะ ราคามันก็แพงเติบพี่น้องเอ้ย รันก็บ่ได้มีหลายดอก เพราะว่ารันก็ขอบคุณเนาะ รันมาเมืองไทยแล้วรันจะมีคือเขาทุกวันนี้เนาะ มีบ้าน บ้านก็บ่ทันแล้วดอก อาจสิส่ำนี้เฮาก็สิภูมิใจแล้วพี่น้อง อันนี้คือควายเขามาฝากเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ต้นมะม่วงเต็มเลย มีแต่มะม่วงอันนั้นเด้อนี่ มะม่วงกัมพูชาเด้อพี่น้อง ปลูกเม็ดเด้อนี่ อีกปี 2 ปีได้กินเด้อนี่ แต่ว่าพอบ่โซละตัดเนาะ ก็เลยเตี้ยคือกิ่ง บ่แม่น อันนี้เขาปลูกเม็ดเอาเด้อพี่น้อง อันนี้คือต้นหมากถั่วแห่เนาะ บรรยากาศหนาวเด้อฝั่งนี้ กลางคืนน่ะจนตุ้มโฮมใส่เสื้อพู้น เสื้อกันหนาวพู้นละใส่ ต้นมะม่วงงามดีพี่น้อง มันคล้ายๆ อันนั้นกิ่งแหละ แต่บ่แม่นอันนี้ เป็นอันนั้นเด้ เขาปลูกเม็ดเอ้า เพิ่นหว่านน่ะ พ่อบ่โซเพิ่นหว่านนั่นน่ะ ดินก็กว้างแน่เด้อพี่น้อง รันซื้อก็ประมาณ แต่ก่อนก็ 200,000 พี่น้อง ประมาณนี้แหละ โอเคพี่น้อง คลิปนี้จบเพียงส่ำนี้ก่อน ถ้ารันเฮ็ดแล้วรันสิอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งกันใหม่เด้อ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆ ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย